นักเรียนชั้นปีที่ ห้า จำนวน ยี่สิบสี่ คน และคณะครูจากโรงเรียน Duke of Kent School ได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งเมื่อนักเรียนมาถึง ก็ได้รับการต้อนรับดูแลอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายลอนดอน ก่อนที่จะได้ให้นักเรียนได้ชมสื่อแนะนำวัด จากนั้นเป็นการอธิบายความสำคัญของอัฐบริขารที่พระสงฆ์ใช้ อาทิ บาตร ตาลปัตร จีวร ทำให้นักเรียนได้เห็นภาพของความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ซึ่งมีคุณมาเรีย อาสาสมัครชาวท้องถิ่นของทางวัดเป็นผู้อธิบาย จากนั้นนักเรียนได้ฝึกวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยการกราบไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์ เพื่อทำความเคารพพระอาจารย์และพระพุทธรูป นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้อธิบายถึงหลักการของพระพุทธศาสนาคือ ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส ทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำนั่งสมาธิ และในช่วงท้ายนักเรียนได้ฝึกการทำทานจริงด้วยการตักบาตร ซึ่งบรรยากาศในวันนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน เด็กๆต่างมีความประทับใจในการมาเยี่ยมชมวัดในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ